สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เราจะมาตำขนมจีนค่ะ อยากกินแล้วค่ะแซ่บๆ พริกใส่ไปเลยนะคะ ตามชอบ แล้วก็ ตำพริกไปเลยค่ะ แต่ว่า น้ำตาลปี๊บเราเนี่ยมันแข็งนะคะ เราต้องตำไปก่อนค่ะ พร้อมกับพริกไปเลยนะคะ ใส่มะเขือเทศเลยค่ะ จะให้สีมันออกแดงๆนะคะ เราต้องใส่มะเขือเทศไปก่อนนะคะ แล้วก็ตำ ผงนัวนะคะ ตามชอบ ปลาค่ะ น้ำปลาร้านะคะ มะนาวค่ะ ใส่ไปเลยนะคะ จากนั้นก็ตำเลยค่ะ วันเสาร์อาทิตย์ละ จากนั้นเราก็ใส่ขนมจีนตามชอบเลยจ้า เราก็เทเลยค่ะ ตำขนมจีนกินกับไก่ทอดนะคะ รสแซ่บ โอ้ แซ่บจริงๆ เลยค่ะ